สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BC-BAT News ข่าวรอบรั้ว BC-BAT ค่ะ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2567 ว่าที่ร้อยเอก ดร.ชวลิต ยุทธนาวา ผู้อำนวยการวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ เป็นประธานในการประชุมผู้ปกครอง โดยนางสาวอรนุช อุทานนท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา และดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ 3 เป็นผู้กล่าวรายงานในครั้งนี้ พร้อมด้วย ดร.กุลิศลาสุวรรณ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นางสาวภัทราวรรณ วรรณบำเพ็ญ รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ และคณะครูบุคลากรทางการศึกษาได้ดำเนินการจัดการประชุมผู้ปกครอง ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญต่อความร่วมมือกันระหว่างบ้านและวิทยาลัย มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขในการเรียนรู้ จึงดำเนินการจัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนนักศึกษาในทุกๆด้าน 2. เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาและวางแผนร่วมกับทางวิทยาลัย 3. เพื่อให้ผู้ปกครองเล็งเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษาอบรมเลี้ยงดูบุตรหลานของตนเอง 4. เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบนโยบายและแนวทางการบริหารการพัฒนาสถานศึกษาของวิทยาลัย และเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในการให้ข้อเสนอแนะ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อวิทยาลัยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มุ่งเน้นให้เห็นถึงความสำคัญของระบบการดูแลนักเรียนรายบุคคลเป็นหลัก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข่าว BC-BAT News ในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BC-BAT News ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย